ทางช่องของวุฒิสุสแนนย้อนรอยเรื่องเล่าในตำนาน by Nattapong วันนี้จะพามาเล่าเรื่องเป็นตำนานที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่มันคือตำนานที่เกิดขึ้นจริง ที่เขาว่ากันว่ามันคือนรกจำลองดีๆ นี่เอง เรื่องราวของวัดสระเกศภูเขาทองนั้น ในอดีตเคยศูนย์รวมของแร้งนับพัน อันเนื่องมาจากโรคหาระบาดเมืองในช่วงรัชกาลที่สอง มีคนตายหลายหมื่นคนในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วัน กลายเป็นเมืองแห่งคนตาย ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยซากศพ ในอดีตวัดสระเกตเป็นจุดที่ทางการนำศพที่ตายจากโรคหาระบาด ซึ่งมีคนตายหลายหมื่นคน ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยซากศพทำให้เป็นจุดศูนย์รวมของแร้งนับพัน เขาจะขุดหลุมแล้วเอาศพมากองรวมกัน เพราะจำนวนศพมากมายไม่สามารถเผาได้ไหว เลยใช้วิธีให้แร้งกำจัดศพให้ และสาเหตุที่ต้องเป็นวัดสระเกตก็เพราะ เมื่อสมัยก่อนนั้นมีกฎห้ามเผาศพกันในเมือง และประตูเมืองที่สามารถนำศพผ่านได้ก็มีอยู่ประตูเดียว ที่เรียกกันว่าประตูผี ซึ่งอยู่ใกล้กับวัดสระเกตมากที่สุดนั่นเอง เมื่อพูดถึงแร้งวัดสระเกตแล้วจะไม่พูดถึงเปรตวัดสุทัศน์ก็ไม่ได้ เพราะว่ามักได้ยินพูดคู่กันเสมอ เปรตเป็นมนุษย์ที่ทำบาปกรรมแบบขั้นสุด เมื่อตายไปแล้วจะเกิดเป็นเปรต เพื่อชดใช้กรรมที่ทำไว้เมื่อยังเป็นมนุษย์ ปากเท่ารูเข็ม มือใหญ่เท่าใบลาน มักปรากฏตัวตอนกลางคืน สมัยก่อนบรรยากาศแถววัดสุทัศน์จะน่ากลัวมากๆ มักมีคนเล่าว่าพบเห็นผีเปรตอยู่เสมอ แต่บ้างก็บอกว่านั่นคือเงาจากเสาชิงช้าความเชื่อแต่ครั้งต้นกรุงรัตนโกสินทร์เกี่ยวกับเรื่องราวของเปรต แห่งวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหาร ที่เล่ากันว่าที่วัดแห่งนี้มักมีเปรตปรากฏกายในเวลากลางคืน เป็นที่น่ากลัวอย่างยิ่ง ประกอบกับอหิวาตกโรคที่ระบาดจนมีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก ในรัชสมัยรัชกาลที่สองจนเผาศพแทบไม่ทัน ณ วัดสระเกต จนมีคำกล่าวคล้องจองกันว่า แร้งวัดสระเกต เปรตวัดสุทัศน์ ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว เรื่องเล่าเปรตวัดสุทัศน์นั้น มาจากภาพวาดบนฝาผนังในอุโบสถ ที่เป็นรูปเปรตตนหนึ่งนอนพาดกายอยู่ และมีพระสงฆ์ยืนพิจารณาอยู่ ซึ่งภาพนี้มีชื่อเสียงมากในสมัยอดีต เป็นที่เลื่องลือกันของผู้ที่ไปวัดแห่งนี้ว่าต้องไปดู และสิ่งที่ผู้คนเห็นว่าเป็นเปรตนั้น ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณวัดแห่งนี้มายาวนานบอกว่า แท้ที่จริงแล้วเป็นเงาของเสาชิงช้าที่อยู่หน้าวัด ในสายหมอกยามเช้าต่างหาก อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อและวิจารณญาณส่วนบุคคล